รอเพื่อนมาตรงกลางก่อน เออ อ่ะ ค่อยไป ฝั่งฝั่งขวา ขวาไม่ หยุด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  หนูต้องมาเดินฝั่งนี้ แล้วได้ไม่ชนกัน อย่าทับลายกัน ผู้หญิงไปฝั่งนู้น เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้บอกให้ฟังดีๆ เดินไป อ่ะ หนูเดินไปตรงนู้นก่อนค่ะ ไปโชว์ตัวฝั่งนู้นด้วย ยืนโพสตึง แล้วถึงเข้าที่ตัวเอง
ถึงตรงนี้
คนต่อไปมาสิลูก ครูบอกว่าอะไร พอ อยู่ตรงนี้ โพสฝั่งนี้ อ่ะ ถึงตรงกลางปุ๊บ หนูเดินสวนต่อไปเลย ไปฝั่งนู้น โชว์ตัวฝั่งนู้น ฝั่งนี้เราโชว์ตัวไปแล้ว อ่ะ โพสประมาณกิจนิ่งก่อน เออ อ่ะ ดีมาก จำคิวได้ จ๋าไปยืนโพสฝั่งนู้นก่อนแป๊บหนึ่ง นับหนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยเดินมาเข้าที่ตัวเอง
อือฮึ
นักเรียนเดินแล้วต้องมั่นใจนะครับ ไม่ห่อไหล่ เปิดไหล่ เปิดหน้านะครับ บวรกิจไปโพสตรงนู้นก่อนครับ เดินไปฝั่งนู้นก่อน เดินโชว์ตัวฝั่งนู้นก่อน อ่า แล้วคราวนี้บวรกิจค่อยเดินกลับมา ออกมา ออกมายืนรอสิลูก เพื่อนเดินกลับมาแล้ว อ่า ไปสวนกับเพื่อนเลย เราออกมาช้านะ จริงๆต้องออกมาโชว์ตัวก่อน เนี่ยลูกพอถึงตรงกลางปุ๊บ พักวรางออกมายืนรอเลย พอตรงนั้น หันหน้าไป
อ่ะพ่อ
หันหน้า
พ่อ
อย่าหออะไรเดินนี้ไป พอพระวรางเดินไป เดินดีๆ อ่า หันหน้าโพสตึง อ่า เดินกลับมา ไม่ไม่ เดินเส้นนี้กลับมาเลย ดีมาก เออ พอเพื่อนถึงตรงกลางปุ๊บ เราเดินสวนต่อเลย เรากำลังเลี้ยวขวาไปโพสตัว ไปโพสโชว์ตัวฝั่งโน้น อ่า เดิน พอเพื่อนถึงตรงกลางแล้วมารอ ยืนเถิบไปข้างหน้าหน่อยครับ โพสรอ อย่าก้มหน้าครับ อย่ามองพื้น มองไปตรงๆ ไม่มองพื้นนะ ไม่มีเงินให้เก็บ ไม่ต้องมองพื้น
อ่ะ
ตึง อ่า เดินกลับมา ดูแถวด้วย ดูแถวให้ตรง ดีมาก อ่า ไป โพลิสา โพสปึ้ง โอเค อ่า ไป ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่อง โพสฝั่งขวามือก่อนนะ เดินกลับมาแล้วโพสฝั่งขวามือก่อน ไหนครูดูยืนไม่ช่องไฟไม่สวยเลย ไม่ต้องยืนชิดกันเธอออกไป คนแรกเธอออกไปหน่อยค่ะ แบ่งครึ่งๆ อันนี้ไม่กี่คน สอง